มาแล้วนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ สามหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย คิว เอส วาย นะครับ number อะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับ แล้วก็สะพานเกือกม้านะครับ ที่ชุมชนบ้านดงยางนะครับ สวยงามเลยทีเดียวไฟสว่างมากเลยนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสาม นะครับ จะเข้าโค้งบ้านโป่งทางด้านหน้านะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ กับเจ้า คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสาม พาขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่ สามหนึ่ง เข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ